สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่นะครับแบบฝึกหัดม.1 เล่ม 2 นะคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องระบบสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหน้า 37 ครับ กิจกรรมพากระต่ายกลับบ้านครับ โดยการแก้สมการนะครับ กระต่ายอยู่ไหน พากระต่ายกลับบ้านเลย พากระต่ายไปกินแครอทดิเนี่ยนี่เรื่องไม่ค่อยโอเคนะ พากระต่ายกลับบ้านนะนี่ พาพ่อแม่แม่กับลูกเนี่ยไปกินแครอทครับ เราจะเดินไปทางไหน เนี่ยเราจะเดินไปทางไหนถึงจะถึงแครอทเราจะเดินไปทางไหนมีหลายทางนะอ่ะมาเริ่มเลยครับ เราต้องแก้สมการทีละตัวครับ แล้วมันจะมีคำตอบให้เราเลือกอยู่ 3คำตอบครับ ว่าเป็นคำตอบไหน เราก็ค่อยลากเส้นคำตอบนั้น ถ้าตัวไหนถูก มาเริ่มเลย ไม่ต้องรอช้า นี่นะตัวนี้อ่ะตัวนี้นะ เอาเวลาคุณลบเดี๋ยวลองทดครับ มาเริ่ม คราวนี้มันได้เป็น5ส่วน7ครับ a เท่ากับลบ25อยากให้อะไรหายครับ อยากให้7หายก็คูณ7เข้ามา ไม่ต้องแสดงวิธีทำอะไรเยอะแล้วครับ นี่5ส่วน 7a เท่ากับลบ25อยากให้เคลียร์เศษส่วนก่อนครับ7ครับเกินมาก็คูณ7เข้ามาทั้งสองข้างตัดได้ ขวามือเหลืออะไรครับ ขวามือเหลือ 5a ครับเท่ากับตัวนี้ อันนี้คูณกันครับ7535ติดลบครับ7535 175ครับ5มันทำไมอยู่ครับ5มันคูณอยู่ครับ ก็5มาหารครับ5มาหารครับ ตัดได้ครับ ซ้ายมือเหลือ a ครับ ขวามือครับ515ครับ ติดลบแน่นอน5 35เศษ2 5อะไรได้25 5 25ครับ นั่นแสดงว่าได้ลบ35ครับได้ตัวนี้ นั่นแสดงว่ากระต่ายเส้นแรกของเราอ่ะกระต่ายเราอ่ะเอาสีอะไรดีเอาสักสีส้มแล้วกัน เส้นแรกของเรากระต่ายต้องไปที่ลบ35ครับ นี่ลงมานี่ปึ๊บโหใหญ่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่กระต่ายเราต้องลงมาตรงนี้ นี่จะไปหาแครอทครับนี่ ตัวนี้ถูกนี่สีส้มนะ พอมาถึงตัวนี้ปุ๊บเราก็มาแก้ตรงนี้ครับนี่แก้ตรงนี้ต่อ เพื่อเลือกคำตอบครับนี่มีหลายคำตอบมาก มีหลายคำตอบมากว่าจะไปทางไหนนะโอเคนะอ่ะมาดูต่อลบอันนี้ก่อนครับจึ๊บนะต่อไปเป็นอะไรครับเป็น A ครับ เป็น a a ลบ66เท่ากับลบ93ลบ66อยากหายก็ต้องบวก66ครับบวกเข้าซ้ายก็ต้องบวกเข้าขวาครับ ตัดได้ครับปึ๊บปึ๊บฝั่งซ้ายเหลืออะไรครับเหลือ a ครับ ขวาเหลืออะไรครับ ขวาเหลือลบ อะไรครับ ลบ27ครับ ใช่ไหมนี่ไง ตัวนี้เคลียร์เองนะตัวนี้นะฝากทบทวนนะลบ27นะครับ นั่นแสดงว่าลบ27ก็เดินต่อครับ ไปหาลบ27ลบ27อยู่นี่ นี่เดินลงมาแล้ว นี่เดินนี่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  นี่มาลบ27ครับตัวนี้ นี่นะนี่ทิศทางการเดินที่ถูกต้อง พอถึงลบ27ครับมาเคลียร์ครับทีนี้ อันนี้ลบก่อน นะเอาลงมาด้วย พอต้องเอามาทด นี่ ลบ27ครับเราไปคิดตัวไหนต่อคิดตัวนี้ต่อครับ ได้อะไรครับ 4.9 ครับ บวก a ครูเขียน a ไว้ห่างนิดนึงแล้วก็เท่ากับ 0.4 ครับมันบวกอยู่นะเนี่ยคือเครื่องหมายบวกนะไม่เขียนอยู่เราก็ต้องลบ 4.9 ครับ ลบเข้าซ้ายก็ต้องลบเข้าขวาครับ 4.9 ตัดได้ครับอันนี้หายหายเหลืออะไรครับฝั่งนี้เหลือ a ครับ 0.4 ลบ 4.9 เหลือลบ 4.5 ครับ ลบ 4.5 อยู่ไหนนี่ลบ 4.5 อยู่นี่ครับนี่ นี่ครับเดินด้วยแครอทนี่เดินมานี้นี่ เห็นนะ นี่นะสีส้มนะเดินเส้นนี้มาปึ๊บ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  นี่ถึงตรงนี้ลบ 4.5 พอลบ 4.5 ครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะว่า มันต้องได้กินแครอทแน่นอน ลงมาเลยนี่นี่นี่นั่นแสดงว่าเส้นทางของกระต่ายกับแม่กระต่ายกับลูกกระต่ายที่จะเดินไปกินแครอทได้ก็ต้องเดินเส้นนี้ โอเคได้กินแครอทครับอันนี้ตอบลบ1อยู่แล้วนะถึงจะถูกนะ ช้อยข้อเดียวแค่นั้น นะ ฝากแนวคิดตรงนี้ครับการแก้สมการพากระต่ายกลับบ้านก็พอแค่นี้นะเป็นกิจกรรมสนุกๆนะให้เราฝึกทำนะครับ โอเคครับคลิปนี้พอแค่นี้ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ